เป็นธรรมดาที่เราเพิ่งจะได้เริ่มอ่านที่ที่เขาเรียกที่ที่เขาเรียกนิยายาโอยมันเป็นเรื่องน่าอายไม่กล้าอ่านเดี๋ยวโดนด่าทั้งกระเป๋านั้นมีนิยายยาโอยเป็น20เล่มไอ้นิยาโอย Wake up wake up listen to me one one ยาโอย come on come on singing with me you got ยาโอย follow follow following me you my first set ยาโอยที่ไรแล้วคีโมจิ แอบอ่านไว้ในห้องน้ำก็มันไม่กล้าให้ใครเขาดูถ้าหาว่าเพื่อนเรามาเห็นดูจะว่าเราขี้โม้แอบอ่านไว้ในห้องน้ำก็อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆดูแต่อาจารย์ไม่ให้เอานิยายเข้าห้องเรียนก็อ่านไว้ในห้องน้ำ โดจินและนิยายต้องรีบเก็บแล้วเอาไปอ่านเก็บไปอ่านแล้วก็ฟินอ้ออ้ออ้อยอ่านจบแล้วดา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 วคีมูจิแล้วดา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 ว โดจินฟิกวายแอบแม่ซื้อแต่ยังไม่ได้อ่านถ้าแม่รู้ว่าซื้อยาอ้อยแม่คงด่าเป็นชุดก็เลยเอานิยายติดมือไปที่ห้องเรียนถึงมาถึงคาบานฉันจึงนำมันไปอ่านที่ห้องน้ำไอ้นี่ยาโอ้ย wake up wake up listen to me one one ยาโอ้ย come on come on singing with me you got ยาโอ้ย follow follow following me you my first ยาโอ้ยที่ไรแล้วคีโมจิ แอบอ่านไว้ในห้องน้ำก็มันไม่กล้าให้ใครเขาดูถ้าหากว่าเพื่อนเรามาเห็นดูจะว่าเราขี้โม้แอบอ่านไว้ในห้องน้ำก็อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆดูแต่อาจารย์ไม่ให้เอานิยายเข้าห้องเรียนก็อ่านไว้ในห้องน้
Let's go let's go let's go จงเสพมันไปเถอะ
ำ อย่าให้ใครมาดูถูกความชอบของเรา Let's go Let's go จงเสพอย่าอ้อยไปเถอะออกจากห้องน้ำแล้วออกมาจิ้นกันเลยเถอะค่ะ